มาพูดถึงงานนี้อาจารย์มาเป็นการรวมที่ว่าผมคิดว่านะเป็นครั้งสำคัญเพราะว่าการรวมครั้งนี้จัดเนี่ยท้าทายมากเอาไปจัดในห้างเลย
เนี่ย พอมาพูดอย่างนี้นะผมจะบอกเลยนะ
อ่าฮะ
ไอ้ที่พูดมาตั้งแต่วินาทีแรกจนเมื่อกี้เนี่ย
อ่าฮะ
ว่าโหดแล้วนะ
อ่าฮะ
อาจารย์สุบินโหดกับพวกผมอีก
โหดกว่าอีก
โหดกับพวกผมอีก
เออ
ผมแนะนำเขาแล้วตั้งแต่ทีแรกเลย
เออว่า อ่าฮะ
จัดที่นี่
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 เออ
เขาบอกไม่เอา
เออ
เขาอยากจะให้มันเป็น professional เลย
เออ
คือยอมเสียตังค์
เออ
ไปจัดในห้างดีกว่า
จัดในห้างดีกว่า
จัดในห้างดีกว่าเพราะว่าหนึ่ง
เออ เออ
ฤดูกาลนี้ร้อน
ร้อน
เหตุผลเดียวเลย
ร้อน
แม่ครูเราเนี่ยเหตุผลเดียวเลยเขากลัวคนร้อนโอ้โหแล้วไปกันร้อนจริงเลยเนี่ย
ร้อนอ๋อใช่ อ๋อ ไม่ กลัวตัวเขาเองร้อนหรือเปล่า
เห็นไหม ก็ ส่วนหนึ่ง
มีส่วนหนึ่ง
เนี่ย
เออ
หนึ่งเลยเขากลัวคนร้อน
เออ กลัวคนร้อน
ซึ่งถามว่าไปจัดในห้างกับจัดที่นี่
อืม ครับ
ถ้าผลประโยชน์ได้เขาจัดที่นี่เขาได้ผลประโยชน์กว่านะ
เต็มเต็ม
แต่เขายอมไปจัดที่ห้าง
เออ
ลองคิดดูว่าใจเขาอันดับที่หนึ่งอะนะ
อ่าฮะ
ยิ่งกว่านั้น
เออ
เขาทำเองก็ได้
ใช่
เพราะลูกศิษย์เขามหาศาลนะ
อ่าฮะ
เขาทำเองก็ได้แต่
เออ
เขาเอาพิธีเนี่ย เอามาเผยแพร่เลย
เออ
ให้คนรู้จักในฐานะที่เขาเป็นคนเหนือ
คนเหนือ
วิชาล้านนา
เป็นล้านนา
ถ้าเราพูดถึงวิชาสืบชะตาแก้ดวงเนี่ย
เออ
เหนือคืออันดับหนึ่ง
เออ
ก็คือเรื่องสืบชะตาและแก้ดวง
เออ
แต่คนหลายๆคนไม่รู้จัก
เออ
เขาก็อยากบอกความเป็นตัวเขา
อืม
ซึ่งเขาจัดที่นี่เขาได้มหาศาลแต่เขายอมไปจัดในห้าง
คือพูดง่ายๆว่าประกาศ
ประกาศส่วนหนึ่งคือประกาศแล้วก็
ให้รู้
ทำให้คนรู้ว่ามันมีนะ
เออ เออ
มันมีวิชานี้อยู่นะที่มันใช้ได้จริง
เออ เออ
สืบทอดมาเป็นหลายร้อยปีในเหนือ
เออ
อาจจะเป็นพันปีในต่างประเทศแถวพม่า
อืม
มอญรามัญเพราะมันพื้นวิชามันอยู่ตรงนั้น
อืม อืม
แล้วก็เอามาเผยแพร่ว่ามันมีอยู่จริงนะมันใช้ได้
ไอ้แบบนี้เราจะเคลมเพิ่มก็ได้นะว่าเราจัดให้ ประเทศ
คือ
จัดให้เพราะว่าไอ้
ไม่กล้าพูดเขา
พิธีแบบนี้ถ้าทำปุ๊บเนี่ย
แม่ครู เขาพูดแบบนั้นทีแรก แม่ครูเขาพูดคำนั้นเลย
เพราะว่า จริงๆผมก็มองลักษณะอย่างนี้นะเพราะว่าถ้าเราทำงานใหญ่แบบเนี้ยเพราะว่าตอนนี้เราบอกกับประเทศเราก็มีวิกฤตวิกฤตนู่นวิกฤตนี่วิกฤตนั่น
จริงแม่ครูเขาพูดคำนี้แหละทีแรก แม่ครูเขาพูดแบบนี้แหละแต่ผมไม่กล้าพูด
ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยมันทำให้ได้ไม่ใช่เฉพาะคนที่เข้ามันทำให้ประเทศได้เลยอ่ะ
ใช่
ใช่ป่ะ
คือแม่ครูเนี่ยเขาก็เลยตั้งใจทีแรกเขาตั้งใจว่าจะไปเชิญผู้ใหญ่ในบ้านเมืองอะไรมาอะไรเงี้ย
เออ อ่าฮะฮะ
แล้วก็กลัวว่ามันจะเกิดแรงเสียดทาน
เออ
เขาก็เลยว่าเอาเท่าที่ได้แล้วกันอะไรประมาณแบบนี้
เอาเข้าที่ได้ อันนี้เป็นขั้นแรก
ในครั้งแรก
ก็ถือว่าเป็นใบเบิกทางถ้าครั้งนี้สำเร็จครั้งต่อไปก็น่าจะนะขยับขึ้นไป นะ
ก็ไม่รู้แล้วแต่เขา
อะไรแบบนั้น
แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาแล้วแต่เขา
อ๋อประมาณอย่างนั้นนะฮะ
แต่ถามว่าที่ผมมองนะในการมุมมองผมเนี่ย
อืม อืม
ในการจัดงานครั้งนี้ของคุ้มนะหน้าทองเนี่ย
ครับ
จริงๆเขาจัดคนเดียวก็ได้
อืม
เขาจัดคนเดียวก็ได้ไม่ต้องเรียกใครเลยก็ได้เพราะเขาก็ไม่เคยเรียกใคร
อ่าอ่า
เพราะก่อนหน้านั้นก็คือเขาก็ทำของเขาเอง
ก็จัด
เออ
ด้วยความเกรงใจที่เขาไม่เรียกเพราะ
กันเองนี่แหละ
เออ
เขาเกรงใจคนอื่น
เออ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 อาจารย์แขกพูดดีๆนะอาจารย์แขกนะ
เขาเป็นคนขี้เกรงใจ ไม่จริงๆอันนี้เรื่องจริงๆนะเรื่องจริงๆคือเขาเป็น
เอาละ
อันนี้เกรงใจ
คนขี้เกรงใจ
ขี้
จริง
เขากลัวว่าเขาจะดูแล
เกรงใจนะ อ๋อ
คุยก็น้อย
ไม่ได้ เขากลัวว่าเขาจะดูแลไม่ได้
อ๋อ เออ
กับผมเนี่ยป่าเขาจะมาขอช่วยนู่นนี่นั่น
เออ อืม อืม
เขาพูดแบบอ้อมไปสามโลกอ่ะ
ฝ่ายจะเข้าเรื่องอะนะ
ใช่แล้วผมก็บอกอ้าวทำไมบอกผมหนูเกรงใจอะไรเงี้ย
เออ เกรงใจโอ้เพราะจริงๆเนี่ยงานแบบเนี้ยเขาอาจจะต้องเกรงใจอะนะเพราะว่าอาจารย์แขกก็ถือว่าเป็นมาเป็นหัวเฮดอ่ะเวลาที่จะประสานเนี่ยมันต้องประสานคนตั้งเยอะแยะมากมายนะ
อันนั้นหน้าฉากแต่จริงๆหลังฉากนี่ตัวจริง
อ๋อเหรอ
ผมมันไม่ได้ทำอะไรนี่
อ๋อ อาจารย์อ๋ออาจารย์อ๋อไปบีบคอมาหมดเลย
ล้วนๆไม่คือ
ล็อกคอเลย
<laughs> ล็อกคอ
อาจารย์หนอเนี่ยเขาจะสนิทกับครูบาอาจารย์มากกว่าผมเยอะเพราะทุกคนเดินสายต่างประเทศ
อ๋อ อ่าฮะฮะ
ที่ผมบอกอะแล้วผมว่าเป็นคนเป็นอาจารย์ฆราวาสที่ไม่ออกต่างประเทศนะ
อ๋อ อ่าฮะ
ผมไม่ออกต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ฆราวาสที่เดินสายต่างประเทศจะรู้จักอาจารย์อ๋อมากกว่าผม
อ๋อ
แล้วเขาก็จะสนิทชิดเชื้อกันมามากกว่า
อ่าฮะ
พออาจารย์อ๋อประกาศในซุ้มว่า
อืม
จะมีงาน
อืม
ของคุมนาหน้าทองกับซุ้มจอมขมังเวท
อืม
แล้วก็ครูบาอาจารย์หลายๆกลุ่
อืม
มไหนก็ได้
อืม
ที่อยากจะมาเผยแพร่วิชา
ครับ
และทำวิชาตัวเองให้เป็นธรรมทาน
อือฮึ
ให้กับคนที่ตกทุกข์ได้ยากกับมีความเชื่อ
ครับ ครับ
ในแนวนี้
อืม
ก็ให้มารวมกัน
อืมงานจัด
อาจารย์หนอเป็นคนประกาศ
งานจัด2 วัน
2 วัน
2 วัน
จัดวันที่4และวันที่5
นี่ไง
ฆราวาสมาวันที่เท่าไหร่ฮะ
ทั้ง2 วัน
ทั้ง 2 วันเลย
2 วันเลยเหรอ
ใช่ ถึงบอกไงถ้าเป็นผมนะวันเดียวก็พอแล้วเยอะแล้วหมดตังค์เยอะ แต่เขาด้วยความที่มันเป็นล้านนาเขาบอกไม่ได้
เออ เออเออ ไม่ได้
เพราะว่าเขาต้องเสกคนวันหนึ่งเสกประพิธีวันหนึ่ง
มันต้องเต็มสูตร อ่า อ่า
และเขาถึงจะเสกวิธีสืบชะตาได้วันหนึ่ง
เอาอย่างนั้นเลย
เนี่ยด้วยการที่พื้นฐานของวิชาเขาอะ
เออเออเออ
ถ้าเป็นเรานะไม่บอกก็ไม่มีใครรู้หรอก
เออ
แต่เขาไม่ได้เนี่ยนี่คือความเป็นเขาไง
มันมีฉบับย่อนะอาจารย์
เด็กคนวันหนึ่งก็ทำพิธีสืบชะตา
นะฉบับย่อสักชั่วโมง2 ชั่วโมงอาจารย์
โอ้ไม่เขาไม่ย่อเลย
เหรอ อาจารย์เอาฉบับเต็มเลยนะ
เขาไม่ย่อเลยขนาดว่าบอกอันนี้ไม่ต้องก็ได้อาจารย์ไม่ได้อาจารย์แขกต้องเอาอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อก็เลย2
เขา
วัน
ก็เลยกลายเป็น2 วัน
2 วัน
หมดบ้าเป็น2เท่าอ่ะ
วัน เหรอเอาวันแรกอ่ะวันแรกเนี่ยนะมีอะไรบ้างที่เราวางแผนงานไว้
วันแรกเนี่ยก็คืออาจารย์สุบินเนี่ยเขาวางแผนว่า
อืม
อย่างนี้ก่อนพิธีกรรมเนี่ยที่เราจัดขึ้นเนี่ย
ครับ ฮะ
มันมี2นัยยะที่เรานั่งคุยกันนะนั่งคุยกัน
ครับ
3-4 คนใน ครั้งแรก
ครับ
ก็คือนัยยะที่1
ครับ
คนทุกวันเนี่ยชอบมู
อืม
ใช้วัตถุมงคลแล้วก็มีในโลกโซเชียลว่าไม่เห็นผล
ครับ
ไม่เห็นผลเนี่ยคำว่าไม่เห็นผลนะมันมีมาจากหลายปัจจัย
อ๋อ อ่าฮะ
แต่ถ้าถามเราในเชิงไสยศาสตร์นะ
อ่าฮะ
ในความเชื่อในเชิงไสยศาสตร์เนี่ยการไม่เห็นผลของเราเนี่ย เกิน 90% มาจากแรงครูทุกคนไม่มีแรงครู
อ๋อ
คือไม่มีแรงครูเราก็เลยเป็น พื้นฐานก่อนอันดับที่หนึ่งว่า เราอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้วัตถุมงคลและเห็นผล
อ่าฮะ
ก็เลยมีพิธีกรรมไหว้ครู
อ๋อไหว้ครู
นี่ไงวันที่หนึ่งเราจะไหว้ครู
ไหว้ครูก่อนวันที่หนึ่ง
ไหว้ครูการที่เราไหว้ครูเนี่ยเขาก็จะเอาวิชาของล้านนาทั้งหมดมาเลยของอาจารย์สุบินเนี่ย
อืม อืมอ่าฮะ
โดยการที่จัดพิธีไหว้ครู
ครับ
พร้อมกับประจุพุทธาคมของลูกศิษย์เหมือนกับเรารับเขาเป็นลูกศิษย์อ่ะ
อ่าฮะ
ในสายวิชา
ครับ
ในวันนั้นเลยก็เลยกลายเป็นไหว้ครูหนึ่งวัน
ครับ อ่าฮะ
ไหว้ครูทุกคนมีครูในตัวแล้ว
อ๋อ อ่า
มีเทวดาพาอารักษ์เพิ่มขึ้นเป็นแรงครูจากครูบาอาจารย์
อืม อืม
ของใครของอาจารย์ทั้ง200อ่ะ
โอ
เยอะแค่ไหนไม่เคยมีได้เยอะขนาดนี้หรอก
้ เออเออเออ
อย่าลืมผมก็มีอาจารย์ผมเป็นร้อยเป็นสิบที่เรียน
อ่า อ่าฮะอ่า อ่าฮะ
อาจารย์หนอก็มีเป็นสิบทุกคนมีเป็นสิบ
เออ เออ
คิดดูครูบาอาจารย์ในวันนั้นน่ะที่เป็นทิพย์วิญญาณที่เป็นชื่อที่เขาพูดต่างคนต่างเชิญมาเนี่ย
เราต้องเอ่ยต้อง
ที่ต้องเชิญมา
ต่าง
เชิญครู
ต้องเชิญมา
คนต่างต้องเชิญมาเนี่ยมันร่วมอยู่
ต่างคนต่างมานั่งก็ต้องเชิญครู
อืม
ในพิธีเท่าไหร่
ของตัวเองมาร่วม
โอ้โห โอ
แล้วลง้ไปเป็นสิริมงคลของคนทุกคน
อ่าฮะ
ถ้ากับว่าทุกคนก็จะมีครูบาอาจารย์มีเทวดาพิทักษ์รักษาเพิ่มขึ้นที่ถูกกับดวงตัวเอง
โอ้ โอ้ โอ้
เพิ่มขึ้น
อ่าฮะ
คราวนี้ก็มาเป็นพิธีในวันที่สองที่วางไว้ว่าอาจารย์สุบินเนี่ยเขาอยากจะทำพิธีล้านนาโบราณที่ใช้ได้จริง
อ่า ล้านนา ครับ
คือพิธีสืบชะตาหลวง
อ่าฮะ
ก็เลยทำพิธีสืบชะตาต่อ
อืม
ก็เลยต้องปลุกเสกทั้งคนปลุกเสกทั้งมณฑลพิธีเพื่อทำพิธีสืบชะตาด้วย
อื
แล้วทำพิธีสืบชะตาเนี่ย
ม
ไอ้เรื่องธงที่เถียงกันนี่แหละ
ครับ
มันเป็นตำรา ชนหน้าชนหลัง
อืม
มันเป็นวิชาแก้ตัวชน
ครับ
คนเหนือเรียกตัวจนแก้จนอ่ะ
อ๋อแก้จน
เป็นวิชาแก้จน ชื่อเป็นไงล่ะ
อืม อ๋อ
ก็แก้จนอ่ะอยากแก้ปะล่ะ
ยากสิ
นี่ไงเขาก็เลยจัดให้
โอ
สืบ้ชะตาแล้วก็ทำพิธีแก้จน
แก้จน
ก็คือจนในที่นี้ก็คือตัวที่มากระทบเราในวิชาเหมือนดวงจีนอ่ะตัวที่ชง
อ่าฮะ ครับ
กับตัวที่เฮงก็คือตัวที่ชนหน้าแล้วก็ชนหลัง
ครับ
งั้นเหนือเขาก็มีของเขาที่เหมือนกับจีน
อืม อืม อ่าฮะ
อาจารย์สุบินก็เลยเอาวิชาเนี่ยมาใช้
อืม อ๋อ
ในสืบชะตาซึ่ง
อืม
เคยมีนะ
อ่าฮะ
เขาเนี่ยขุดขึ้นมาคนแรก
โอ้ฮะฮะ
เนี่ยเขาขุดขึ้นมาคนแรกเลยให้ทุกคนได้ทำ
อืม อ่าฮะ ให้คนได้ทำ
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการแก้ดวง
อืม
ที่ใช้ได้จริงแต่การที่พูดว่าแก้ดวงใช้ได้จริงเนี่ย
อืม
มันต้องมาพร้อมกับการเตรียมงานที่ละเอียดอ่อนแบบยิ่งใหญ่อย่างที่เห็นมากเลย
อืม
มันพูดง่ายนะแต่การเตรียมงานเนี่ยเป็นเดือน
พูดง่าย อ๋อ
เป็นเดือนนะ
ฮะ มันต้องวาง concept อะไรหลายๆอย่างให้มันพร้อม
ใช่ ใช่แม้กระทั่งเนี่ยพวกวัตถุมงคล
ครับ
ที่อยู่ในพิธีทั้งหมด
ครับ
เสกเสาห้า
อืม
7 วันนะ
อ๋อ
คนอื่นก็เสกกันวันเดียวนี่เสก7 วันนะ
เสก
ผ่านการเสกเสาห้ามาแล้วนั่นแหละ
ผ่านการเสกเสาห้าที่ผ่านมาเนี่ย
เสาร์ห้าที่ผ่านมาที่วันที่แข็งที่สุดเดี๋ยวนะที่เขาบอกกันนะ
7วัน คือถ้าเป็นตามตำราโบราณน่ะ
ครับ
เขาจะเสกกันตั้งแต่ วันพุธ
ครับ
จนมาจบในวันเสาร์ และด้วยความเป็นเหนือเขามาจบในพญาวันด้วยนะ
โอ้
คือเขาถือว่าโหดมากอ่ะเขาเอาแบบเต็มเม็ดทุกดอกเลย
โอ้ อ่าฮะ โอ้โอ้
เพื่อให้มันใช้ได้จริงตามวิชาเขา
โอ้แสดงว่าวันนั้นเนี่ยนะใน2 วันน่ะก็จะมีการเสกคน
เสกคน
เสกมณฑลพิธีเสกวัตถุมงคลอีก
ใช่ ใช่
นะคือเอาให้ครบเลยแหละ
ใช่แล้วก็แก้ดวงมาทีเดียวจบเลย 2 วัน
แก้ดวงด้วย
แก้จนด้วย
แก้จนด้วยโอ
แก้จนด้วย แก้จนในวิชาล้านนาแก้จนอ่ะ
้ อ่าฮะอ่าฮะ
ชนหน้าชนหลังด้วย
โอ้พิธีนี้เนี่ยคนเข้าพิธีจะต้องเสียเงินเสียทองไหมเรา
ไม่รู้แล้วแต่เขาเลย
แล้วแต่เขาเลย
แล้วแต่เขาเลยแล้วแต่
แล้วแต่เขาเลย
คือแล้วแต่ทางคุ้มนะหน้าทองเขาเลย
แล้วแต่เขา
เพราะว่า
อ๋อ
การที่เราจะทำแบบนี้ได้เนี่ย
อ๋อ
หนึ่งเลยเราต้องมีขันครูเป็นของเรานะ ทุกคนต้องมีขันครูถูกไหมล่ะ
เออ เออใช่
อย่างพี่นุชาไปทุกที่อ่ะ
เออมันต้องมี
ทุกคนต้องมีขันครูในการบูชาครู
อ่าอ่า อ่าฮะฮะ
และในขันครูเนี่ยเขาต้องเตรียมในฉบับของล้านนา
อ่าฮะเออ
เขาก็มีขันครูให้บูชา
มีขันครูมีอะไรอยู่ในขันอะไรแบบนี้ด้วยฮะที่อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ให้บูชา คำว่าให้บูชานี่คือให้เอากลับไปเลย
ครับ อ๋อ
ให้เอากลับไปเลยนะก็คือ
อ่าฮะ
ให้เอากลับไปเลย
อ่าฮะ
แต่ถ้ามานั่งคิดกับของข้างในอ่ะ
อ๋อ
ผมว่าที่แม่ครูเขาตั้งราคาไว้ก็ไม่เห็นคุ้มเลย
อ๋อ
ก็ถึงบอกไงเขาใจถึงมากใจถึงกับพวกผมเยอะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เขาก็เท่ากับทุกคนเนี่ยได้ขันครูไปบูชา
อ่าฮะ
แต่มันก็เป็นเหมือนกับขันร่างทรงนะ
ครับ
ขันครูได้เป็นแค่ขันห้าในตัวเรา
อืม
ที่เป็นอายตนะตามล้านนาที่เขาบอก
ครับ
แล้วก็บวกผนวกกับแรงครูจากครูบาอาจารย์
อืม
เขาก็จะมี
อืม
ของเขา
ครับ
ที่เขาเตรียมไว้ให้บูชา
ครับ
เท่านั้นแหละ
โอ้นะฮะนะฮะก็เห็นวางงานไว้เยอะเลยอะนะฮะถ้าดูตามรายละเอียดเนี่ยนะครับนะมีจำเป็นมากเลย ทุกๆงานนะไม่ว่าจะเสกวัตถุมงคลว่าอะไรบวงสรวงทำไมต้องบวงสรวง
การบวงสรวงเนี่ยมันเป็นประกาศ
อือฮึ
คำว่าบวงกับสวงเนี่ย
ครับ ครับ
บำบวงสรวงที่จริงมันคำโบราณว่าบำบวงสรวง
อืม
อาจจะไม่เคยได้ยินนะ
เออเออเออ
จริงๆแล้วคำนี้มาจากคำว่าบำบวงสรวง
โอ้
เป็นภาษาเขมรโบราณแปลว่าการ
อ่ะฮะ อืม
บวงสรวงให้การบูชาเทพ
ครับ
การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
อาจจะเป็นทั้งการไล่ลำอาจจะเป็นทั้งคำพูด
ครับ
อาจจะเป็นทั้งอามิสสินจ้างในการวางของไหว้
ครับ
ต่างๆมันเป็นการเริ่มแรกในการประกาศว่าเราจะทำอะไรกับใคร
อืม อืมอืม
เนี่ย บวงสรวงถึงสำคัญ
ครับ อืม
เวลาพาก็บวงสรวงจะบอกวันนี้เป็นวันที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้
ครับ
จะทำพิธีนี้นี้นี้
อืม
นั่นแหละ
เอาฤกษ์เอาชัยด้วย
มันเป็นการประกาศบอกทั้งสามโลก
อืม ครับ อืม
โลกที่เป็นทิพย์โลกที่เป็นวิญญาณโลกที่เป็นคน
อืม อืม
ถ้าตามความเชื่อเราก็ อินพรหมยมยักษ์คนทันนาคานาคบาดาลทั้งหมด
ครับ ครับ
ให้รับรู้ในสิ่งที่เราทำ
อืม
ว่าเราจะทำอะไรก็เลยต้องมีการบวงสรวงมีการประกาศบอกกล่าวออกไป
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยคำว่าบวงสรวงทำไมถึงสำคัญ
อ๋อ อืม
ถ้าเราไม่บวงสรวงแล้วใครจะมา
อื มฮะฮะฮะ
ก็คือบวงสรวง แต่ของทางเหนือก็ก่อนบวงสรวงก็จะขึ้นเท้าทั้งสี่อีก
ใช่ขึ้นเท้าทั้งสี่
อ๋อนะฮะ
คือเนี่ยเห็นไหมความเห็นไหม
อ๋อ
ทีแรกบอกอาจารย์บวงสรวง
อ๋อ
ได้จากแขก
อ๋อ
ล้านนามันต้องเชิญเท้าทั้งสี่
ต้องเชิญ
เท้าทั้งสี่ก็คือเป็นจตุโลกบาลทางวิญญาณของศาสนาพุทธ
อืม
เอามาคุมประรำพิธีก่อนถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะล้านนาก็จะมีความเชื่อไปละเอียดอีกว่า
โอ้
คือต้องเชิญท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่มาคุมทิศก่อน
ครับ
เพื่อพวกที่บวงสรวงเชิญมาเนี่ยจะได้แต่ฝ่ายดี
อืม โอ
ในความละเอี้ยดของพิธีสืบชะตาเพราะเราจะแก้ดวงไง
เออ อ่าฮะ
เราต้องมีท้าวทั้งสี่ก็คือมาเป็นคนคุมพิธีถ้าไม่อย่างนั้นเราแก้ดวงเนี่ย
อืม อ่าฮะ ครับ อืม อืม
ที่เราเชิญมาก็ไม่รู้ดีไม่ดี
อืมฮะ
เนี่ยความละเอียดของพิธีล้านนาเขาสำคัญที่ผมบอก
อืมฮะแต่ในงานเนี่ยเขามีสลับด้วยนะอาจารย์ต้องพูดนะอาจารย์แขกต้องพูดแทนแม่ครัวนะเขามีบูธ ที่มีสินค้าให้บริการด้วยให้กินให้อยู่อะไรพวกเนี้ย
คือ อันนี้เลียวมากเลยนะท่านผู้ชมทั้งหลายนะ
อ่าฮะ
อาจารย์แขกเราไม่มีสคริปต์อะไรกันน่ะ
อ่า
คือไอ้ที่เขาพี่อนุชาบอกให้พูดเนี่ยอาจารย์แขกต้องยอมรับตรงๆว่า
อ่า เออ
อาจารย์แขกอ่ะรับอิทธิพลมาจากแม่ครูนิดเดียว คือตรงที่ว่า
<laughs>
แม่ครูมาบอกผมแค่นี้อาจารย์ไม่ต้องกลัวนี่คือผมจะถ่ายทอดคำพูดแม่ครูนะเพราะเราเลียวๆเลย
อันนี้ต้องใช้ เหรออ่า อ่าอ่า
อาจารย์ไม่ต้องกลัวนะ
อืม
หนูจัดของอร่อยที่สุดของร้านนามาให้อาจารย์กินแล้วผมรู้เท่านั้นอ่ะ
อ๋อ แค่นั้นงั้นนี่ที่บูธที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยจะต้องเป็นของอร่อยว่างั้นเถอะเพราะว่าถ้าบอกว่า
อร่อยเขายืนยันกับผมเลยอาจารย์
เออ
กินเลยนะกินได้ทุกร้าน
เออ เออ
หนูจัดของอร่อยที่สุดที่หนูคิดว่าอร่อยที่สุดมาให้อาจารย์กินแล้ว
เออ โอ
และถ้าอาจารย์จะทำแบบนี้ได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย
้ เออ
หนูว่ายากใครพูดกับผมนั่นนี่แหละ
โอ
ผมรู้เท่านี้แต่ถ้าถามว่ามีอะไรกินมั่งไม่รู้
้ เออไม่รู้แต่ที่รู้ๆก็คือหลายอย่างแหละอร่อยอร่อยทั้งนั้นแหละ
ไม่รู้ แต่เขาบอกเขาจะไปขนมาทั้งหมดอะ
โอ้
อะไรที่ว่าเด็กเขาจะไปขนมาทั้งหมด
ยกล้านนา
อ๋
เลย
อาหารเหนืออาหารล้านนา
อเลยฮะอ่า
มากองอยู่นั้นเลยเขาเรียกว่ากาดมั่วนะเดี๋ยวก็บอก
อ่า เออ กาด มั่วเออเขาบอกกาดมั่ว
กาดมั่ว
กาดมั่วก็
กาดมั่ว
นะกาดมั่ว
คือคำว่ากาดก็คือตลาดมั่วคือเละเทะเลย
ตลาด เละเทะเลยแต่
ก็แต่เละเทะนี่คือของกินที่
ของกินที่อร่อยอร่อย
เทพเทพ
ไม่ใช่มากองเละเทะนะ
ใช่ของกินที่แบบ
เออ
เทพเทพ
เทพเทพเลย
ผมรู้เท่านี้
ขั้นเทพ
ส่วนจะเป็นอะไรบ้างไงผมไม่รู้
โอ
เพราะเขายืนยันกับผมว่าอิ่มแน่แค่นั้นเอง
้ อิ่มแน่โอ้อันนี้นะครับนะที่บูธภายในงานเนี่ยนะเนื้อต่างๆนี่เยอะแต่เขามีประเด็นที่เขาบอกเขามี
ใช่ใช่
talk นะมู talk อะไรพวกเนี้ยอาจารย์แขกจะได้ไปมู
เนี่ยเขาบังคับผมแล้วอัน
talk อะไรกับเขาหรือเปล่า เหรอ
นี้ผมรู้แล้วว่าผมต้องโดนหนึ่งคน
เหรอมู talk เรื่องวัตถุมงคลนะ
เขาบอกว่าอาจารย์ ต้องขึ้นไปท้องนะ
อ่า
ผมก็ถามเขาตรงๆนี่เลียวมากนะ
อ่า
ผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกผมก็บอกแล้วให้ผมพูดอะไรอ่ะ
อ่า อ่า
ก็ไม่รู้อ่ะอาจารย์อยากจะพูดอะไรก็พูดผมจะพูดอะไร
การบ้านไม่มีครับและ
เหรอ
ไม่มีการบ้านไม่มี
การบ้านไม่
ผมไม่มีการตั้งหัวข้อเหรอ
ไม่มีสคริปต์ไม่มี
เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหม
อ่า
การบ้าน
ทุกคนเป็นอาจารย์เนี่ย
อืมอืม
ปักภูมิ
เราไม่ได้
อืม
เราไม่ได้เมค
เออ
ผมก็ต้องพูดในสิ่งที่ผมรู้อย่างเดียวอยู่แล้ว
อืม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 
นี่ไงเขาก็โยนง่ายๆเลยอาจารย์ก็พูดในสิ่งที่อาจารย์อยากพูดอ่ะ
เออก็เหมือนผมจัดรายการเนี่ยผมไม่มีสคริปต์
ก็ไม่มี
ใช่
ผมก็บอกเรียวๆนะเดี๋ยวคุยอาจารย์แขกตอบ
สคริปต์
ใช่
ได้อาจารย์อ๋อตอบได้
เพราะทุกคนที่เราจะขึ้นไปพูดเนี่ยก็
คุยกันไป
เออ
ในสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วไง
เออ
เราก็เลยไม่ต้องไปนั่งเตรียมกัน
ไม่ต้องไปอะไรมากมายนะครับนะ
ใครอยากรู้อะไรก็ว่าไปแต่เขาระบุเลยว่า
โอ้
อยากจะเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ดวงของคนนะ
ครับ
วิธีการแก้ดวงให้อาจารย์ขึ้นไปให้ผมเนี่ย
อืม อืม
ขึ้นไปแนะนำว่าหลังจากเสร็จพิธีนี้ไปแล้วทุกคนควรจะไปทำอะไร
ครับ
แล้วก็ให้ทุกคนไปดูในบ้านยังไงในความรู้ที่ผมมีว่า
อ๋อ
อยากกระดวงดีในปีเนี้ย
อ่า อ่า
แล้วเขาจะเชื่อผมในวิชาจีน
อืม
เรื่องฮวงจุ้ยว่า
ครับ
เนี่ยยุคเนี้ยฮวงจุ้ยมันเข้ายุค9แล้ว
อ่า
แล้ว วิชาฮวงจุ้ยยุค9ในความคิดผมเนี่ย
อ่า
ที่ผมสามารถถ่ายทอดทุกคนไปแก้ไข
อืม
หรือไปสังเกตดวงตัวเองได้เนี่ย
อืม
อาจารย์หนูขอร้องนะอาจารย์พูดให้หน่อยอะไรเงี้ย
เขา
ซึ่งผมก็ไม่เคยพูดนะ
นี่เขาตั้งเวลาไว้แค่ชั่วโมงเดียวนะอาจารย์แขกนะ
ก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เขาเลย
ถ้าให้อาจารย์แขกพูดเนี่ยผมว่าน่าจะ 4 ชั่วโมงฮะ
หมดวันแล้ว หมดวันแล้ว
ยังไม่รวมตั้งคำถามนะ
ยังไม่ต้องถาม
ยังไม่รู้
เพราะต้องมีคนถามแล้วก็ต้องตอบ
เออ ก็นั่นน่ะสินะถ้าจะเอาประเด็นกันเยอะ
เขาก็เลยบอกว่าหนูมีให้อาจารย์2 วันเขาพูดเลย
เอาเหรอเอาอย่างนั้นนะฮะอ่ะเขา
2 วันเลย
มีการลงเจิมหน้าผากลูกศิษย์เนี่ย
อันนี้เทพมากนะ ผมบอกข้อดีจุดนี้ให้เลยนะ
อ่าฮะ
สำหรับ FC พี่อนุชาเนี่ย
อ่าฮะ
ผมบอกเลยนะถ้าคุณมาเนี่ยคุณจะได้เปรียบกว่าทุกงานที่คุณไป
ครับ
คุณลองนึกสภาพ อาจารย์200 คนนั่งให้คุณมันต้องมานั่งให้คุณลงนะให้คุณ
อืม
วิชาที่เขามีทั้งหมดใครถนัดอะไรลงอันนั้น คุณไปหาโอกาสที่จะเข้าไปหาอาจารย์200 คนในวันเดียวได้เนี่ยไม่มีหรอก
โอ้โห
อย่าลืมจริงไหมจริงไหม
จริงๆด้วย จริงด้วย โอ้
จริงไหม
นะฮะแล้วแม่ครูเขาเตรียมโต๊ะเตอะอะไรไว้
โอ้เขาบอกว่า
เออ
ทุกคนมีหน้าที่เตรียมอุปกรณ์ที่ตัวเองถนัด
แค่นั้นเอง
อย่างผม ใช่
นะเอาชีวิตมานะแล้วก็เตรียม
คืออย่างผมเนี่ยเขาบอกว่าอาจารย์
เออ
ไปบอกอาจารย์ทุกคนเตรียมอุปกรณ์ที่อาจารย์ถนัด
เออ
อาจารย์ถนัดน้ำมันเอาน้ำมันมาด้วยอาจารย์ถนัดแป้งเอาแป้งมาด้วย
เออ เออ
อาจารย์จะใช้อะไรเตรียมใช้ก็เอานั้นมา
เออ
แล้วก็มาทำให้เขาทุกคนนะที่มาในงาน
โอ
เขาใช้เราคุ้มมากเลย
้ โอ้นี่ถือว่าคุ้มนะ
ก็ใช
คุ้มนะฮะ
้เราคุ้มมากเลย
เออ
เป็นข้อดีที่ว่าคนมานี่โอ้โหบอกเลยว่านี่คือการมูแบบครั้งยิ่งใหญ่
โอ้แล้วหาไม่ได้หรอกถ้าไปบางงานน่ะอาจจะมีฆราวาสทัก10
ครั้งยิ่งใหญ่มาก
ท่าน
เอาง่ายๆ
5 ท่านอะไรแบบเนี้ย
เอายกตัวอย่างนี้นะ
เออ
ลงหน้าทองอาจารย์หนอเนี่ย
ครับ
อาจารย์หนอลงทีเท่าไหร่
เออ
ฟังเลยอาจารย์หนอลงหน้าทองเต็มสู่อาจารย์หนอทีเท่าไหร่
เอากระซิบ
ก็หลักหมื่นครับ
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
อาจารย์หนอคนเองนะ
อาจารย์อ๋อคนเดียว หลักหมื่นนะครับ
ใช่
โอ้
แล้วผมลงหน้าทองทีเท่าไหร่
เออ ไม่บอกนะ
แพงอาจารย์หนอแน่นอน
อ๋อเหรอแพงกว่าอาจารย์อ๋อเหรอ
แน่นอน
โอ้ตายแล้ว
อาจารย์สุบินลงหน้าทองทีเท่าไหร่
เออ
เอาง่ายๆแต่คุณมาลงวันนั้นน่ะคุณแค่ซื้อขันครูนะ
โอ้โห
เพราะอย่าลืมว่าทำไมทุกคนต้องทำให้
เออ เออ
เพราะทุกคนนั่งเสกไอ้ที่มาทั้งหมดเป็นทั้งลูกและศิษย์หมดเลย
ได้ทั้งลูกเสร็จ
โอ้ เออเออ
เพราะพวกเรามีภูมิเป็นอาจารย์พอไง
เออเออเออ
ถูกไหมทุกคนที่มานี่เป็นทั้งลูกและศิษย์นะ
เออเออ
เขามาขอให้ทำให้อ่ะไม่ทำได้เหรอ
เออ โอ้โหงานนี้คุ้มนะเนี่ย
ก็ถึงบอกไงแต่คุณต้องมีขันครูมาไง
เออเออ
แล้วพวกผมก็ไม่ได้อะไรนะแต่ว่าด้วยความเป็นครูบาอาจารย์ในไสยศาสตร์เนี่ย
อืมฮะฮะ
คุณต้องมีขันครู
อืม
มายื่นให้เรา
โอ้ฮะ
คำว่าขันที่คุณยื่นมาก็เปรียบเสมือนว่า
อืม
คุณฝากชีวิตจิตใจคุณกายสังขารคุณ
อืม
ไว้กับเราที่คุณเชื่อว่าเราเป็นครู
อืมฮึ
ผมก็รับเสร็จผมก็ต้องลงเสร็จผมก็ต้องส่งประสิทธิ์คืนกลับไปให้ครูบาอาจารย์ผมไปอยู่ใน
อืม อืม
ทุกคนที่มาขอให้ผมลง
อืม
ในวันนั้นอาจารย์200คนคิดกันดูเด็ดลงทัก30คนก็พอไม่ต้อง200หรอกรวมเป็นเงินค่าลงกี่บาท
โอ้ เออ
ถ้าเขานั่งอยู่ที่สำนัก
เออนั่นน่ะสิ
ไม่มางานนี้เรากลับให้เขาลงสำนักดิ
เออ เออนะ
<laughs> ใช่ไหม
เนี่ยอาจารย์เขาตั้งเวลาไว้เป็นช่วงๆสำหรับทอล์กเนี่ยนะมูทอล์กเนี่ยมันเข้าอาจารย์แขกทุกเรื่องเลยนะ
เขาผมเป็นสารณะแบบ
อาจารย์จะอยู่ทุกช่วงหรือเปล่าเพราะว่ามันมีนะฮะมูทอล์กณช่วงที่สองเนี่ยเป็นเลิกมงคลประตูชัยแห่งมูเอาอาจารย์เกริ่นๆมาหน่อย
นี่อันนี้นะผมอันนี้ไม่ใช่ผมคนเดียวละ
อืม
คืออาจารย์ที่ไปในรอบเนี้ย
อืม
มีทั้งฆราวาสในเชิงไสยศาสตร์
อ่า
มีทั้งอาจารย์ในเชิงโหราศาสตร์
โหราศาสตร์
อ่าฮะ
เยอะมากนะ คือไม่ใช่ผมคนเดียวที่จะทอล์กในวันนั้น
อ่าฮะ
คือเรา พอเราอยู่ในวันนั้นเราจะรู้กันว่าในซุปเนี่ยคนที่เก่งเรื่องนี้
ใครถนัดใครเก่งใครเลย
ขึ้นไปหน่อย เราจะจิ้มเลยขึ้นไปหน่อย
เชิญ ขึ้นเชิญขึ้น
อ๋ออ๋อ
ขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อย ไม่ใช่ว่าได้ความรู้จากผมคนเดียวนะได้ความรู้จากทุกคนในนั้นแน่นอนใครเก่งเรื่องอะไรหรือถ้ามีคน
อ่าฮะ อ๋อ
เนี่ยหนูอยากจะรู้ว่า หนูอยู่คอนโดเนี่ย
เออ
มันไม่ใช่บ้านหนูอะแต่หนูอยากวางศิลาฤกษ์
เออ เออเออ
ผมเคยเจอโดนคำถามที่ประจำเลย
เออเออเออคำถามนี้แปลกดีนะ
ผมโดนประจำ
เหรอ
เอ้าทำไมบ้านเขามีศิลาฤกษ์แล้วหนูอยู่คอนโดอ่ะ
เออ
แล้วหนูจะวางศิลาฤกษ์คอนโดหนูไงก็เขาวางไปแล้วอย่างเงี้ย
เออเออเออ อ้าวแล้วอาจารย์แขกแนะนำเขายังไง
ผมก็มีของใครของมันไง
อ๋อเหรอ
มันอาจจะมีคำถามแนวเนี้ยแล้วเวลาเขาถามขึ้นมาปุ๊บเราอาจจะจิ้มคนที่ถนัดขึ้นไปตอบ
อ๋อเออเออ
ที่เราวางกันไว้เป็นแบบนั้น
อ๋ออย่างเนี้ยนะฮะก็เลยมีหมู่
แล้วก็ในระหว่างนั้นน่ะมันไม่ใช่แต่ทอล์กอย่างเดียวเพราะเราก็จะทอล์กกันไปแล้วก็ทำพิธีกันไป
อ่าฮะ อ๋อระหว่างที่คุยนะด้านพิธีก็ว่ากันไป
ในระหว่าง ก็ทำกันไปไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้หยุด
ไม่ได้หยุด โอ้ฮะเขา